กุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมาย ราศีธนู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความสุข ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับ ส่วนสำหรับใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองในปีนี้จะตั้งเป้าหมายว่ายังไงดี ก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะครับ เพื่อจะช่วยให้คำแนะนำหรือจะช่วยให้คุณสามารถตั้งเป้าหมายในปีนี้ได้นะครับ โดยคลิปนี้นอกจากจะแนะนำเป้าหมายแล้ว เราจะมาดูคำทำนายความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพในเดือนมกราคมนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเช่นกันนะครับ ราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อะไรคือกุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมายในตัวคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตนะครับ เป็นพลังงานของการสร้างสรรค์นะ การสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของความสามารถ ศิลปะต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ หากใครทำธุรกิจหรือทำธุรกิจเสริมนะครับ จะมาจากความรู้นะครับ มาจากความสามารถที่คุณมี หรือว่ามีการเสริมเพิ่มเติมหาทักษะหาความรู้เพิ่มขึ้นนะ ให้เกิดความสำเร็จนะ ความปัง หรือถ้าคุณมีธุรกิจเดิมอยู่แล้ว ก็มีการเสริมเพิ่มเติมนะ อาจจะเสริมในเรื่องของธุรกิจให้มีการส่งออกมากขึ้นนะ จากความรู้ความสามารถนำมาทำให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ในเรื่องสิ่งต่างๆนะ หรือรวมไปถึงเรื่องของอ่าสินค้าออนไลน์ต่างๆนะ ทำให้คุณเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่า อดีตของคุณนะ หรือสิ่งที่คุณผ่านพ้นมาเนี่ยล้วนเป็นประสบการณ์ที่ดีที่หนุนนำนะครับ ในเรื่องของความสำเร็จของตัวคุณอีกหนึ่งทิศทางด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยชาวราศีธนูนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพลังงานของการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ
มาดูซิว่าไพ่ขยายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นทำความเข้าใจนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สิ่งที่คุณต้องจัดการนะเออในเรื่องของความรู้นะ ความสามารถของตัวคุณ หรือสิ่งที่คุณเก่งอยู่แล้วนะ คุณต้องนั่งทบทวนนะ ในสิ่งที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเก่งเรื่องอะไรนะครับ คุณมีความสามารถเรื่องอะไร ทบทวนให้ดี สิ่งทบทวนนั้นเนี่ยทำให้คุณนำมาต่อยอดนำมาพัฒนาตัวเองต่อ สร้างสรรค์ผลงานนะ เรียนรู้เรื่องสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ในเรื่องนั้นๆนะ หากคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออก ธุรกิจเกี่ยวกับ การค้าขายนะ เรื่องอะไรค้าขายอาหารทะเลอาหารสินค้าต่างๆ หรือคุณทำธุรกิจออนไลน์นะ คุณก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมในสินค้าต่างๆที่คุณทำ หรือคุณทำเกี่ยวกับข้าราชการ โอเค สายงานของตัวคุณเนี่ย คุณเก่งเรื่องอะไรนะ คุณจะต่อยอดสิ่งนั้นอย่างไรนะ คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะ ยิ่งทำให้คุณ เมื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเมื่อคุณเก่งมากขึ้น เป็นการสร้างโอกาสอ่าเป็นการสร้างผลงานได้ดีขึ้น สร้างสรรค์ผลงานได้ถูกใจ หัวหน้างานมากขึ้นนะผู้บังคับบัญชาได้มากขึ้นนะหรือว่าลูกค้าของคุณได้มากขึ้นในปี สองร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นการเดินทางนะ การที่คุณจะคิด ความสร้างสรรค์หรือรังสรรค์ผลงานนะมีไอเดียอะไรแปลกๆมีไอเดียอะไรใหม่ๆตรงใจลูกค้านะตรงใจผู้คนตรงใจหัวหน้างานสำคัญเลยนะการไปเที่ยว <laughs> คือในปี สองพันหกสิบแปด เนี่ยคุณก็หาเวลาหน่อยพักผ่อนนะพักผ่อนตัวเองบ้างนะครับอย่าไปเครียดอะไรเยอะอย่าไปคิดตลอดทั้งวงทั้งวี่ทั้งวันหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างนะครับไปคือแนะนำเลยนะว่าในปี สองพันหกสิบแปด สิ่งที่เป็นเป้าหมายระดับต้นๆนะเออระดับที่สองก็ได้นะคือคุณต้องไปเที่ยวบ้างนะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปกับครอบครัวไปกับคนที่คุณรักนะเพื่อสร้างความสบายใจการที่คุณเหมือนคล้ายๆไปดูงานนะเออไปดูต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นเนี่ยมันทำให้คุณได้เห็น วัฒนธรรมได้เห็นถึงวิถีชีวิตเห็นความชอบของคนเห็นความคิดของคนคนก็ชอบแบบนั้นกันเอ้ยเราจะมาพัฒนาธุรกิจของเราอย่างไรเออคนชอบแบบนี้กันเนอะเราพัฒนาแบบนี้ดีกว่าเออเฮ้ยคนจังหวัดนี้เขาชอบแบบนี้นะเฮ้ยคนประเทศนี้เขาชอบแบบนั้นกันนะทำให้คุณเนี่ยไปเห็นไอเดียใหม่ๆและนำมาต่อยอดกับสิ่งที่คุณทำมีอยู่เดิมนะในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆไอเดียใหม่ๆก็จะมาเกิดขึ้นจากการเดินทางในปี สองร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมาดูซิว่ายังไงต่อ ไพ่ขึ้นเก็บซ่อนความรู้สึกอะไรที่ผ่านมาแล้วนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีผ่านๆมาทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้เลยไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับไพ่คือว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่หลงเหลือในจิตใจตัวคุณอยู่ในเรื่องความผิดพลาดในเรื่องความกลัวในเรื่องของความกังวลนะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องขวางกั้น <laughs> มันมันขวางกั้นยังไงคือยิ่งคุณมีความทุกข์ยิ่งมีมีความไม่มั่นใจเนี่ย มันทำให้มันเหมือนไปขวางกั้นความสำเร็จนะทำให้คุณไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ไอ้นู่นไอ้นั่นก็กลัวไปหมดไอ้นู่นไอ้นั่นก็เฮ้ยอย่าทำเลยเดี๋ยวมันไม่ดี อย่าไปทำเลยเราทำไม่ได้หรอกเนี่ยมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะกล้าจะคิดได้กล้าที่จะทำได้ดังนั้นอะไรผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไปคุณลงมือทำคุณทำให้สำเร็จคุณทำให้สุดความสามารถอะไรก็ตามที่คุณ ปลดเปลื้องปลดเปลื้องเป็นอิสรภาพทางใจนะกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นตั้งเป้าหมายไว้เลยนะว่าปีนี้คุณต้องทำให้ได้ปีนี้คุณจะกล้าจะคิดมากขึ้นจะเก่งมากยิ่งขึ้นนะตั้งเป้าหมายตัวเองไว้ก็จะบังเกิดความสำเร็จจากการที่คุณเอาชนะใจตัวเองนี่แหละในปี สองร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วเนี่ยชาวราศีธนูในปี สองร้อยหกสิบแปด กุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมายไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตสร้างสรรค์ผลงาน หนึ่ง สร้างสรรค์ผลงานด้วยการเรียนรู้ สอง สร้างสรรค์ผลงานด้วยการไปเที่ยว สาม สร้างสรรค์ผลงานด้วยการเอาชนะใจตัวเองนะครับ สภาวะพลังใจนะครับของชาวราศีธนูในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูในเรื่องของ ตำแหน่งแรกนะครับจุดเด่นตัวตน ไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ย ในห่วงช่วงนี้ เดินทางเก่งนะ เวลาจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาถ้าจะไปทำงานจะไปท่องไปเที่ยวนะครับแต่การเดินทางเนี่ยจะได้รับโอกาสหรือได้รับความสำเร็จที่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับเอามาดูซิว่าแรงปรารถนานะครับไพ่ขึ้นเป็น คุณเนี่ยมีความอยากจะปลีกตัวนะเออออกจากสังคมหาสถานที่สบายใจหรือคุณเนี่ยในห่วงช่วงนี้นะมีการเดินทางออกไปหาความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองไปเข้าป่านะเข้าภูเขานะหาความสบายใจอ่าปลีกเล้นจากผู้คนนะบางคนไปปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้เพื่อจะสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะครับมาดูซิว่าวาสนา เป็นอย่างไรดูซิ วาสนาไปขึ้นเป็นพระเกศนะครับโชคนะมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาคอยปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณนะครับยิ่งเออในห้องจุลีนะถ้าคุณได้เอ่อ หลีกเล่นนะเออไปเข้าป่าไปปฏิบัติธรรมก็เป็นการเสริมดวงกับตัวคุณเองเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนโสดนะครับอดีตเป็นอย่างไร อดีตนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสองเหรียญนะครับขึ้นเป็นเผลอเรอเอ่อในเรื่องของอดีตมันมีหลายๆอย่างที่มันยังคิดไม่ออกนะเออจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ดีหลายสิ่งหลายอย่างมันยังตัดสินใจไม่ได้นะเออหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นเรื่องของการสร้างพลังงานจิตใจของตัวตนตัวคุณเนี่ยให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเออบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้เอ่อเวลาให้กับตัวเองเยอะๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากเพราะว่าในอดีตเนี่ยคุณเจอเรื่องแต่แบบเออไอ้นู่นไอ้นี่นั่นก็ไม่ได้เรื่องความรักนะเจอความผิดหวังเจอความผิดพลาดอ่าชอบใครแล้วมันก็แบบเออเขากลับไม่ชอบเราเขากลับไปชอบคนอื่นอีกอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นการที่คุณต้องค่อยๆปรับจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับ ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Emperor นะครับไพ่ขึ้นเป็นอธิษฐานในเรื่องปัจจุบันต้องสร้างความเข้มแข็งนะแต่ก็อย่าให้ความเข้มแข็งนั้นนะมาเป็นสิ่งที่มันเป็นการสร้างกำแพงในจิตใจตัวคุณที่จะเฮ้ยไม่อยากที่จะไปอะไรมากนักกับความรักและพยายามที่จะหลีกหนีออกจากความสัมพันธ์ที่เข้ามาเลยทั้งหมดเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณปิดกั้นตัวเองจนเกินไปบางคนก็บ้างานไปเลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ในเรื่องความรักมันไปต่อไม่ค่อยได้ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูเรื่องของอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วยขึ้นเป็นทุกอย่างดีขึ้นนะครับจากการที่คุณพยายามที่จะ หลีกหนีจิตสิ่งต่างๆก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่มากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้คุณเกิดความสบายใจได้มากยิ่งขึ้นสิ่งที่เป็นความสบายใจเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คุณสามารถที่จะ มีความสุขได้มากขึ้นนะกับการดำเนินชีวิตกับการจะเปิดใจรับรักใครสักคนได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันและความรักในอนาคตก็จะค่อยๆดีขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใจที่มีความสบายใจนั่นเองนะครับ มาดูสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะครับ คนมีคู่เป็นอย่างไรนะ เจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นเจ้าชายถือถ้วยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นที่รู้จักนะ เอ่อ ในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเนี่ยนะ มันต้องเป็นการที่ต้องค่อยๆที่จะฟังเสียงหัวใจตัวคุณเยอะๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ การที่จะเข้าใจคู่ของคุณว่าเขารู้สึกอย่างไร อ่า จะพัฒนาต่อแบบไหนเนี่ย มันเป็นการที่ค่อยๆทำความรู้จัก ค่อยๆที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถามว่าคุณเปิดใจไหม คุณก็เปิดใจกับคู่คุณน่ะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราดูซิว่า คู่ของคุณล่ะเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อ ไพ่ขึ้นในเรื่องของแปดเหรียญนะ ขึ้นเป็นความมั่นใจนะครับ อืม เขาก็มั่นใจตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเป็นทางความรู้สึก เป็นการที่พยายามที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่เป็นในปัจจุบัน เขาก็เปิดรับ คุณก็เปิดรับนะ อืม ถือว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปในทิศทางที่มันพยายามที่จะเข้าใจกัน พยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในเรื่องความสัมพันธ์ความรักมันก็ไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันนะ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไร คนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นเป็น พญามารนะครับ มันมีหลากหลายอย่างที่เป็นทั้งอุปสรรคนะ เป็นหลายๆอย่างที่คุณต้องเอาชนะ หลายๆอย่างที่คุณต้องต่อสู้นะครับ เพื่อจะได้รับโอกาส ได้รับงานที่กำลังมีเข้ามา ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำในห้วงช่วงนี้ หรือคุณกำลังจะไปสัมภาษณ์งานก็ดี กำลังจะไปสมัครงานก็ดี ต้องใช้ทุกๆนะ ทุกๆประสบการณ์นะครับ ทุกๆความรู้ ทุกๆความสามารถ ใช้ความตั้งมั่น ใช้ความตั้งใจนะครับ ทุกๆอย่างที่คุณคิดคุณทำเนี่ย จะเกิดความสมหวัง จะเกิดการได้รับงานในห้วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอวัคยักษ์นะครับ ในเรื่องอดีตนะ อะไรก็ตามที่ผิดพลาดมาให้อภัยตัวเองนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนทำใหม่ สร้างสรรค์ใหม่ ทำให้เกิดความก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นจากการกระทำของตัวคุณที่มีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไข ให้งานของคุณมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น อะไรที่เป็นปัญหาก็แก้ไขให้เรียบร้อย อย่าค้างคานะ จะได้มีการจัดการบริหารเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น เรื่องสิ่งที่คุณกลัวคุณกังวลนะ ก็พยายามปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นด้วยนะครับ จากการที่คุณอลองไปสร้างความสุขจากการที่คุณอลองไปหาสถานที่ที่ทำให้คุณมีความสุขความสงบในจิตใจตัวเองนะ ในยามวันหยุดก็ลองไปหาสถานที่ที่มันไม่ต้องไปเจอผู้คนมากนัก แต่เป็นการที่คุณแบบเอ่ออยู่แล้วรู้สึกสบายใจก็อยู่ไปสักพักหนึ่ง เมื่อคุณเกิดความสบายใจมันจะได้มีแรงที่จะมากระจัดปัดเป่านะ แก้ไขปัญหาสร้างความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นในปัจจุบันถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑนะครับอืมโอกาสดีๆเริ่มมีมานะในเรื่องของไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑเนี่ยคือมีโอกาสมากับผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญานะครับจาก ในเรื่องของการเชื่อมโยงบริษัทเชื่อมโยงในเรื่องของรัฐวิสาหกิจเชื่อมโยงในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนะกับผู้คนนะครับจากรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสเข้ามาแล้วโอกาสที่จะมันเข้ามาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องเอาทั้งความรู้เอาทั้งความสามารถของตัวคุณงัดออกมาให้หมดจะได้คว้าโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงไพ่วาสนาเนี่ยนะขึ้นในเรื่องของโชคที่มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดังนั้นเนี่ยให้คุณไปไหว้นะครับพญาครุฑนะพญานาคนะครับ แล้วในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยปกปักรักษาตัวคุณหรือคุณไปไหว้พญาครุฑที่ตรอกครุฑนะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับพรนะเสริมอำนาจเสริมบารมีเสริมโชคลาภเสริมความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจตัวคุณในเดือนมกราคมนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินไพ่ขึ้นเป็น ราชสีห์นะครับ การเงินเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เจอเรื่องรายจ่ายนะค่อนข้างเยอะแต่รายรับก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะเออมันก็ไม่น้อยหน้ากันนะแต่รายจ่ายมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะจัดการบริหารอย่างไรมากกว่านะครับต้องมีความเข้มแข็งในจิตใจในการจ่ายออกไปนะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องดูเรื่องรายรับรายจ่ายนะมีการทำจดบันทึกเอาไว้ดีๆเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวรายจ่ายมันจะเกิดรอยรั่วได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับในเดือนนี้จะมีโชคลาภไหม โชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธนะครับโชคลาภมากับ คำพูดนะโชคลาภมากับปากนะปากพาโชคเหมือนกันนะในห้องช่วงนี้นะครับแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของวาสนาด้วยนะวาสนามากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยการที่คุณได้โชคลาภมาจากการขอพรกับเทพเทวาและจะมีโชคลาภเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเนี่ยให้คุณไปไหว้นะเกี่ยวกับพญานาคเพื่อจะเสริมโชคเสริมลาภของคุณในเดือนมกราคมนี้นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นอย่างไรดูซิสุขภาพไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะอืมระวังเหมือนกันสภาพอากาศนะอาหารการกินต่างๆเนี่ยเออต้องระวังเพราะว่าในเรื่องของการที่คุณต้องดูแลร่างกายของตัวคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่ป่วยง่ายยิ่งหากใครเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้อาหารทะเลนะก็ยิ่งระวังเข้าไปใหญ่เลยนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณเองหากไม่ดูแลสุขภาพให้ดีก็ยิ่งป่วยได้เร็วได้ไวมากกว่าคนอื่นเขานะพยายามที่จะออกกำลังกายพยายามที่จะดูเรื่องอาหารการกินให้ดีนะครับยิ่งโรคภัยไข้เจ็บมาใหม่ๆเนี่ยโหก็ยิ่งต้องระวังมากขึ้นไปอีกนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับมาดูตำแหน่งจุดอ่อน ไพ่ขึ้นเป็นประกาศนะครับอืมจุดอ่อนนะในพลังงานของการที่คุณเองต้องเอ่อระวังการกระทำของตัวคุณนะจากการรอบคอบจากการที่คุณต้องดูในเรื่องของ อ่าเอกสารต่างๆนะรอบคอบให้ดีความผิดพลาดต่างๆมาจากความเผลอเรอมาจากการที่คุณคิดว่าเอ้ยมันดีที่สุดแล้วมาจากการที่คุณคิดว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดบางครั้งบางสิ่งบางอย่างทุกๆคนมีโอกาสผิดพลาดได้หมดหากคุณรอบคอบนะโอเคตรวจสอบสักสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนะหรือให้คนอื่นมาช่วยตรวจสอบเนี่ยมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้น้อยมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าถ้าเกิดความผิดพลาดก็จะไม่มากจนเกินไปจนเกิดความสูญเสียนั่นเองนะครับ มาดูอุปสรรคสิตำแหน่งอุปสรรคว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นอสรพิษนี่แหละในเรื่องของความผิดพลาดที่มันมาจากความเผลอเรอของตัวคุณนะมันจะแว้งเข้ามาทำให้คุณเกิดความสูญเสียนะเสียเงินเสียทองเสียโอกาสต่างๆเสียความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยในพวกช่วงนี้สิ่งสำคัญคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะเรื่องของเอกสารนะการเซ็นสัญญาการดูในเรื่องของ การกระทำหรือการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนก็ต้องทำให้ดีนะรอบคอบให้มากๆจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองนะครับมาดูซิว่าไพ่ สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางสองข้อพันไพ่สิทธิกริยะ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นพยาครุฑนะครับ ในห้วงช่วงนี้นะถ้าคุณอยากจะมีความปังนะไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าการที่คุณจะมีสติในการเอ่อ ไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ยให้คุณไปไหว้นะพญาครุฑที่ตรอกครุฑที่กรุงเทพมหานครนะครับไปขอพรกับท่านนะครับให้ท่านเนี่ย ส่งพลังงานนะส่งพลังงานดีๆเนี่ยให้คุณมีความมั่นใจมีความมั่นคงในการใช้ชีวิตนะให้คุณมีทรัพย์มีโชคมีลาภมากขึ้นให้ท่านปกปักรักษาตัวคุณนะครับ สองไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะครับให้คุณลองไปไหว้นะเออไปไหว้พระอุปคุตที่อ่าเชียงใหม่นะเป็นวัดพระอุปคุตเลยนะครับให้คุณเนี่ยเข้าไปไหว้ท่านขอโชคขอลาภนะขอเงินขอทองขอทรัพย์ขอให้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ใช้ชีวิตราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะรับพลังงานดีๆไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ได้เงินคิดอะไรก็ได้ทองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาเป็นฐานว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นปล่อยปลาไพ่ขึ้นเป็นสวดมนต์ก่อนนอนนะครับในการเสริมดวงนะในการสวดมนต์ก่อนนอนเป็นจุดที่ดีแล้วก็สำคัญมากๆคุณลองที่จะสวดมนต์นะหรือว่านั่งสมาธิสัก ห้าถึงสิบนาทีเพื่อจะสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะเวลาจะทำอะไรคุณก็จะมีสติมากยิ่งขึ้นไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ มีโอกาสจะขึ้นกับตัวคุณเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงจากการที่คุณมีสติในการใช้ชีวิตนะครับรวมไปถึงการปล่อยปลานะเพื่อจะช่วยเหลือหนุนนำให้น้องปลาเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะอ่าเราให้ชีวิตกับเขาคุณก็จะได้รับโอกาสได้รับพลังงานดีๆได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือตัวคุณนะด้วยพลังงานของการกระทำพลังงานของการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของเลขมงคลนะครับที่จะเสริมวาสนาของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขสาม ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขสามเสริมในเรื่องของพลังงานจิตใจที่มีความเข้มแข็งเลขหนึ่งก็เสริมความมั่นใจเหมือนกันแล้วเนี่ยเมื่อคุณเป็นเลขหนึ่งเลขสามเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามก็จะสำเร็จด้วยความตั้งใจสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของพลังงานนะโชคที่มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาพร้อมกับการกระทำของคุณที่มีความมั่นใจนะเทพเทวาก็คอยสนับสนุนช่วยเหลือทุกๆการกระทำทุกๆความสำเร็จของตัวคุณตั้งใจสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำช่วยเหลือนั่นเองแล้วเนี่ย ให้คุณเอาเลขสามเลขหนึ่งนะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้ จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ